เรามาดูส่วนผสมในส่วนของใส้ครีมกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับแอแคลร์นมสดวันนี้ค่ะ ในหม้อนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมนะคะ นมสด สองถ้วยนะคะ น้ำตาลทรายส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ ส่วนถ้วยตวงเราจะใช้ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยแบบนี้ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ ตอนนี้ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ จะมี เกลือนะคะ แล้วก็วานิลา ตอนนี้เราใส่เกลือไปแล้ว เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็วานิลาเราจะใส่เข้าไปทั้งหมด สี่ช้อนชาในวันนี้ แต่ว่าจริงๆตามสูตรก็คือเขาจะใช้สองช้อนชานะคะ ทำมากกว่าสูตรนะคะ ทำเบิ้ลไปเลยสองสูตร เพราะว่า เอ่อ วันนี้นะคะเราจะใช้ไส้แบบ ตุ้มๆนะคะ สี่ สี่โอช้อน สี่ช้อนนะคะ เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ให้นะคะ ใต้คลิปไม่ต้องตกใจไป แต่ว่าสูตรที่ลงไว้ก็คือจะเป็นหนึ่งสูตรนะคะ เอาละใส่ นมสดเกลือนะคะ วานิลา แล้วก็น้ำตาลทรายส่วนที่หนึ่งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ให้มันอุ่นๆขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาเตรียม ส่วนผสมส่วนที่สองกันนะคะ กลับมาที่นมสดนะคะ ส่วนผสมที่เราตั้งไฟไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เวลาเอาส่วนผสมที่หนึ่งกับส่วนผสมที่สองนะคะ มาผสมกันแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะอุ่นอุ่นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ อุ่นแรงๆอีกสักนิดนึง เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อุ่นพอประมาณแล้วนะคะ เริ่มมี ลักษณะฟองๆขึ้นมานะคะ เราก็จะตักเอาส่วนผสมของนมนี้ล่ะค่ะ ใส่เข้าไปในส่วนผสมนี้นะคะ สักเล็กน้อยนะคะ ที่ทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าไข่ที่เราตีไว้กับน้ำตาล ถ้าเราเททั้งหมดลงไปใน เอ่อ หม้อทีเดียวนะคะ ไข่จะสุกแล้วก็เป็นจับตัวเป็นก้อน เราก็เลยจะแบ่งส่วนผสมนะคะ บางส่วนนะคะ เพื่อที่จะเอามาตี กับส่วนที่เป็นไข่แดงก่อน กับแป้งนะคะ พอเราได้ส่วนผสมแบบนี้แล้ว เราก็จะเทกลับลงไปนะคะ ใส่หม้อต้มของเรา เทส่วนผสมทั้งหมดกลับลงไป ตอนนี้ก็ต้องคนแล้วนะคะ อย่าหยุดมือ เพราะว่า เดี๋ยวจะไหม้นะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มหนืดหนืดแล้วนะคะ เริ่มเห็นรอยตะกร้อ อีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ เริ่มมองเห็นเป็นรอยตะกร้อนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็นเนื้อครีมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ เราจะใส่เนยสดลงไปนะคะ เนยสดในสูตรเราจะใช้ทั้งหมดเป็นเนยจืดนะคะ ยี่สิบ กรัมด้วยกัน ตอนนี้ก็ได้เวลา ใส่เนยลงไป แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ สำหรับในส่วนของไส้ครีมแอแคลร์ของเรานะคะ ครีมนมสดของเราวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะ พักในส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ อยากให้เย็นเร็วๆก็แช่ตู้เย็นได้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงส่วนผสมของตัวเปลือกนะคะของแอแคลร์กันนะคะ วันนี้นะคะส่วนผสมของเปลือกแอแคลร์เนี่ยเราก็จะมีน้ำเปล่านะคะหนึ่งถ้วยตวงอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนยสดหนึ่งร้อยกรัมนะคะ นี่ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราจะ เปิดเลยดีกว่า เปิดเตาเลยดีกว่า น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ก็จะมีเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา อุปกรณ์ที่ใช้คนควรจะมีความแข็งแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ผัดแป้งนะคะ อ่า น้ำตาลทรายกับเกลือละลายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะใส่เนยสดลงไปนะคะ แล้วก็รอเนยสดละลายสักครู่ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะยังไม่คนนะคะ เราจะรอให้น้ำเนี่ยเดือดขึ้นมาสักนิดนึงค่ะ สังเกตดูว่าตอนนี้เนยละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ วันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ตราว่าวนะคะ ในการทำขนมของเราวันนี้ นี่ซองเป็นแบบนี้นะคะ สีฟ้า ตราว่าว เอาละ มาใส่แป้งลงไปกันดีกว่า แป้งลงไปเลยนะคะ คนเร็วๆนะคะ คนตลอดด้วยเพราะว่าเดี๋ยว จะแป้งจะ ติดหม้อนะคะ เอาละค่ะ แป้งของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่ม สุก เริ่มเนียนนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ลักษณะแป้งเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราผัดแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันเลย วันนี้เราจะใช้เครื่องตีมือถือนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องตีมือถือก็สามารถที่จะใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ออกแรงนิดนึงก็แล้วกัน ตอนแรกเราก็จะตีเพื่อที่จะกระจายความร้อนในตัวแป้งนิดนึงนะคะ ในส่วนผสมของตัวเปลือกชูครีมนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองด้วยกันนะคะ ทยอยใส่ลงไปทีละฟอง ตอนนี้ก็เรียกว่าได้ที่แล้วนะคะ ส่วนผสมตรงนี้หลายคนถามว่าแบบไหนถึงเรียกว่าได้ที่นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดู ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าโอเคนะคะ ก็คือหมายความว่าเราตักขึ้นมาแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเอียงกล้องให้ดูนิดนึง เป็นลักษณะแบบว่าหยดลงไปเป็นรูปตัว วี จะลองเอียงให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นรูปตัว วี แบบนี้นะคะ พอมองออกไหมนะคะ พอตักขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ หยดลงไปแล้วเป็นรูปตัว วี แบบนี้เรียกว่าได้ที่นั่นเองนะคะ เอาละตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราสามารถที่จะตักใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็หยอดเป็นลูกกลมๆได้เลย เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการทำเป็นลูกกลมๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงของการบีบตัวของแอแคลร์กันแล้วนะคะ วันนี้เราใช้ถุงบีบแบบนี้นะคะ ใช้หัวบีบแบบกลมนะคะ มาลองดูกัน จะหมู่หรือจ่าวันนี้ตอนนี้เราก็บีบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะเอาเข้าอบเราก็จะทำการเก็บยอดเขานิดนึงนะคะ ด้วยการใช้น้ำเปล่านี่แหละ หลายคนอาจจะใช้นมสดจืดนะคะ หรือว่าไข่แดงตรงนั้นก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการที่อยากจะให้สีของชูครีมเนี่ยเขาเท่ากันทั้งหมด ใหญ่เล็กไม่ว่ากันนะคะ ใครต้องการจัดใหญ่ก็ใหญ่ ใครอยากได้ลูกเล็กก็เล็ก โอเค เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันเลยดีกว่าค่ะ ดูหน้าเตากันนะคะ วันนี้เราใช้ไฟที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เปิดไฟบนไฟล่างนะคะ วันนี้วางที่ถาดกลาง แล้วก็ ใช้เวลานะคะในการอบในขั้นตอนนี้ รู้สึกจะ สิบ นาทีนะคะ สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีปุ๊บนะคะ เราลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็อบต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วแต่เตาไฟของบ้านใครบ้านมันนะคะ อย่าลืมสังเกตหน้าเตากันด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปจับเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้ใกล้ครบ สิบ นาทีนะคะ ก็เริ่มฟูขึ้นมาในระหว่างนี้ห้ามเปิดเตาเด็ดขาดเลยนะคะ เริ่มฟูขึ้นมาเริ่มใหญ่บุ้มบุ้ม ตอนนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการลดไฟลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะ ตั้งเวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ สิบห้า นาที แล้วก็ สิบห้า นาทีหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าตัวเปลือกของชูครีมของเราวันนี้สำเร็จหรือไม่ยังไงนะคะ ตอนนี้แอแคลร์ของเรานะคะ ครบเวลาแล้ว แต่ ยังไม่ครบเวลาแหละ แต่ว่าดูจากสังเกตจากแป้งแล้วรู้สึกว่าน่าจะได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปหลังจากอบ อบต่อเมื่อกี้ก็คือแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง แต่ว่าน่าจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราออกมาดูกันดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาสังเกตน้องแอแคลร์ของเราวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างหน้าตา และดูโอเคนะคะ นี่ ก็คือวันนี้เนี่ยเราอบรอบแรก สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ไปที่ประมาณ สิบ นาที เสร็จแล้วเราลดไฟลงนะคะ เหลือที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อบต่ออีก สิบ นาทีก็ได้ที่แล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ หลายๆคนนะคะ ที่แจกสูตรมาถึงได้บอกว่าไฟของแต่ละบ้านนะคะ ก็จะไม่เท่ากัน อุณหภูมิไม่เท่ากัน ให้คอยสังเกต ดูอุปนิสัยใจคอนะคะ ของเตาที่บ้านเราด้วยนะคะ ว่ามันได้ที่แล้วหรือไม่อย่างไรนะคะ ตอนนี้นี่รู้สึกว่าถ้ารอให้ครบ สิบห้า นาที เอาจริงๆ น่าจะไหม้นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ย หลายๆคน เอ่อ ไม่แน่ใจนะคะ และกลัวจะเสียทั้งถาดก็พอรู้สึกว่าน่าจะได้ที่หรือเปล่า ลองหยิบออกมาทดลองดูสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ ลองหยิบออกมาหนึ่งชิ้นแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดว่า เอ่อ รอให้เขาเย็นคลายตัวลงสักนิดนึงนะคะ แล้วไม่ยุบไม่แฟบเนี่ย ก็ออกมาได้แล้วล่ะค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะลูกใหญ่เทียบกับฝ่ามือก็ ประมาณนี้เลย นะคะ นี่ ก็รอผึ่งให้เย็นนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าไส้ของเราเย็นได้ที่ก็สามารถที่จะบีบครีมคัสตาร์ดเข้าไปด้านในได้เลย เดี๋ยวมาสอนวิธีบีบครีมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้ขอรอให้แป้งชูครีมนะคะ หรือว่าแอแคลร์ของเราเนี่ย เย็นตัวลงอีกสักนิดนึงก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาละค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนของการบีบครีมกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะจะเอาครีม เอ่อ ที่เราเอาออกจากตู้แช่นะคะ ออกมา แล้วก็ใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้หัวบีบแบบ หัวบีบไส้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยก็สามารถที่จะตัดปลายถุงแบบนี้เนี่ย ตัดปลายนะคะ แล้วก็เอาจิ้มเข้าไปได้เลย ใช้ได้เหมือนกัน แต่นี่ด้วยความที่เป็นคนที่ เอ่อ มีฝีมือน้อยนะคะ <laughs> เลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยแบบนี้เลย เราจะจิ้มไปทางด้านข้างนะคะ จริงๆจิ้มตรงไหนก็ได้ สำหรับใครที่อยากจะจิ้มทางตูดนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบนะคะ ของผู้ทำเลยตรงนี้ แต่ตรงนี้เนื่องจากว่าเราไม่ชอบให้ครีมมันเลอะออกมาตรงข้างล่าง ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ มา เรามาบีบกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่เสร็จแล้วของเราหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนี่ ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาพิสูจน์กันหน่อยไหมว่าข้างในเนี่ยไส้เต็มหรือไม่อย่างไรนะคะ ผ่าเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่นะคะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว ลากันไปพร้อมกับภาพนี้เลยก็แล้วกันนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้ามีสูตรใหม่อะไรเด็ดๆนะคะ จะนำมาฝากคุณผู้ชมกัน คุณผู้ชมกันอีกนะคะ ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกันด้วยนะคะ แล้วก็สงสัยขั้นตอนไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามกันมาได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้ทดลองสูตรไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสำหรับรายการแม่บ้านเข้าครัวค่ะ สวัสดีค่ะ